ได้แล้ว
อืม
สบายดี <laughs> สวัสดีพี่น้อง นั่งยองๆพี่น้องเอ้ยมาตลาดเมื่อยเด้ ไปฝากเขามาแล้วเมื่อยเป็น เมื่อยอยากหลับอยากนอนไปนะ มาใส่ผ้าอัดปากแล้วพี่น้องเด้อสิมาซื้อมารอตลาดแลงเซโนพี่น้องสิมาซื้อของ ไปสู่ลุงสู่ป้าสู่ปู่กิน บ่ได้กินข้าวหลายมื้อเพิ่นว่าหมายความว่าบ่ได้กินอาหารหั้นนะ ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งตลาดไปหาซื้อซี้นงัวมื้อลาบสู่กันกิน ลุงก็ไปบ้านกะยังทันมาเดี๋ยวมื้อฮอดน่ะสิโทรเอาเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวสิให้ตาโอลีเป็นคนเลาะ ข้อยจักสิซื้อหยังแหละไป
บัดนี้ โจมเข้าจนสิตายแล้ว อืม เฮ้ย
ตลาดก็ฝนตกไป
นะ
ฝนบ่ตกเนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้ยไปก่อน
อ่ะเพิ่นก่อเบิ่งได้นี่พ่อ หอมมักสีดาแท้ โอ้หนอคาพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นกำลังก่อหั้นแหละจ้ะ มาเด้อพี่น้องหมากนัด หมากสับปะรดหรือว่าหมากนัดพี่น้องนี่จะเป็นป่า ตลาดแรกอะ แครอทหัวกระเทียมแล้วก็ หมากเวอร์ โอ้เกิบว่ะ เพิ่นมาขายเกิบเละแล้ววะนี่จังคนเรื่องหลายแท้
ว่า
เรื่องเขาลองถามมันก่อนซื้อก่อนเด้อค่ะเขาถาม
กุชชี่บ่ น่ะ
บ่เละแล้วล่ะ <laughs> มาคิดว่าเละ คู่ละ10กว่าพันนี่ได้คิดว่า โอ้พี่น้องปลาหลายแท้
เออ
ปลาหางแดงหางขาว อาหารแกงหน่อไม้ อาหารตลาดแลงกับของหลายหลายพี่น้องไปพักมีซีส้มปูปลา อาหารตีแต่บ่มีเงินซื้อ
เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่ง มาเบิ่งของธรรมชาตินี่นี่พวก
มันหยังของธรรมศาสตร์ปะ
แวะ
โอ้มาแข่งหน่อย ก็ขะแยง ฝนตกแล้วเปียก ผักมีสีส้มกะ หลายพี่น้องโอ้เฮ็ดไข่ได้เนี่ย
มันแข็งจิกเลยนี่
จะสิกินอีหยังมันเนาะคือแปรแท้
เจ้ากระทายังเห็น
เห็นเลยเลยไทยเด้เด้ ป้าเธอพี่น้องป่า เออเตอปลากดปลาลุก ป้าเธอเฮ็ดโพหนังบ่เนี่ย
ก็ค่ะ
โลเท่าไหร่
โล80
เออ กับลวกโล80
เดี๋ยวโล80
เฮ็ดพออกเฮ็ดอีสังอันนี้บ่
จะเฮ็ดพึ่ง
เพิ่งบ่โล40เฮ็ด
เออตัวเฮ็ดพึ่ง
ใหญ่แท้เนาะ
ดำแท้
ปลาอันนี้นะเพิ่นเอามาหลายเด้
กว่าแล้วปอก
เฮ็ดไว้ได้เนี่ย
เฮ็ดขมนี่เนาะ กองได้เฮ็ดขม กอง5,000 เฮ็ดขมบอกเนาะ
ป้า โอ้ไปสิไปซื้อเฮ็ดขม อ๋อเพิ่นเอามาขายเฉยเนาะเฮ็ดอันนี้นะ
บ้านเฮาจนบ่ซื้อ
เฮ็ดละโงกอันนี้ ป้าเธอเฮ็ดละโงกยังซะว่าใหญ่กระดักกระดอแท้เนาะ เฮ็ดละโงก
20,000 10,000 สัก
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อมักใหญ่มักใหญ่ มาหยัง
มา หาชื่ออาหาร
ผู้ใดปอง ผู้ใด
เอื้อยเสียบินวะ
<laughs> เอ้ย
ยังไม่จืดแล้วดิ
บ่จือนะ
เฮ้ยมึงอ้วนเอาวะ บ่เอาเนาะ
เอ้ารถนะจะหน่อยมันเบิดนะ
มักหน้าก็มีแต่หน่วยมักใหญ่มักใหญ่
มาคือมักเล่นมักนาวเลย
โอ้เป็ด อยู่ใส่อันอาหารจ้ะฮะ ฮะ
กินง้อบ่นี่
เกาหลีมาซื้ออาหารแล้วพี่น้องเอ้ยสิงัว
โลเท่าไหร่กินงัวจ้ะ กินงัวโลละแสน เท่านี้วะ
ครัวตะแลงเลย คาลายนะคะ แม่นค้ามันบ่ครับ โอ้ยเสียวมาไก่
ปลาบู เราผสม มา
ปลาบูทอง อาหารตอนแรกมีแต่งามๆมีแต่สดๆพี่น้องเอ้ยเจ้าเนาะ
หาบัวละห้าง
จ้าพาบัวละพาติ
เท่าไหร่อันหนึ่ง 2,000 สามกอง เฮ้ยเอาสามกองบ่ได้ได้มันหลายโพดเด้
สองกองค่ะ3,000
สองกองนะ3,000
ตาโอริซื้อผัก
สองกองมา3,000
จักแนวไหนเนาะ เอาไปพอดีเด้อเอาไป3,000เด้อ
ไปที่พัน เอามีอยู่พักหนึ่ง เมื่ออยู่เพื่อนปลูกไว้แล้ว ได้ปะเนี่ยเฮ้ย
ก็
พอแล้วบ่
ไปซื้อหมากบัวปล่อยฮะ แต่สิหาลายเบี้ยวฮะ
เจ้าบ่เอาบ่น้ำจิ้มนะ
เอามื่อเฮ็ดพิซซ่า น้ำจิ้มพิซซ่า บ่บัว ไอ้ซ่าน้ำจิ้มเพีย เอาไปกินกับพิซซ่าหั่นนะ จะสิบูไปอีสานภาคนะเขาบ่ได้ไปน้ำจัดนะ
มาหมกบัวใช่ไหม ตลาดแรกนี่เครื่องลายก็ตลาดเช่าเนาะ
ส่วนนั้นมีแต่แนวกิน
คือบ่ซื้อกับปุ้นมันกินละแรงก็ได้
ข่อยบ่ได้ยาข้าวปุ้น
ได้ยังซะ
โอ้ไข่เป็ด ข้าวปุ้น จิโลเพิ่นก็ขาย
นี่
โอ้งามแท้
นะ สองอันเนาะ นี่เนาะ
เบิ่งให้กว่าตามาฮะ
ตามโลลายก็บ่แซ่บได้
ตาบ่โหลปานใด
นี่ดีเอ้าตัวนี้นึง
เออ
แล้วก็โลแห้งอันนึงเนาะ นี่เป็น10เอ้าจะไปยังดึง โดย เตรียม คือกระดูกมันบ่ว่าบ่ให้จะต้ม
บ่
บ่ต้มบ่ เจ้าก็อยากต้มนะฮะ
อยากกระซุ่มเจ้าหั่นแหละอยาก
อยากต้มนะ
มันหมูตบหมูทั้งมีแต่เพิ่นหันกิน
<laughs> ขอบใจ
ยังสิว่าผู้บ่เจ้าหัน หน่อไม้บงแล้วอันนี้ ปลาทอไก่ แม่อีสะ
เท่าไรต่อดิ
คิดเบิ้ง อันนี้เอาบ่
บ่เดี๋ยว
ตักได้ใส่บ่
เท่าไรนั่นนะ
40
ว่าแต่สิเอา
เอามาแล้ว
ซอยจุ
40 กีบ ใช่
ขอบใจ
เนื้อก็ได้
โอ้ยมีแต่ว่าข่อยอยู่หันจะแม่นหยัง
ได้
เออข่อยบ่ได้กินอยู่แล้วศีลยังสิมาว่าข่อยอยู่ แต่ว่าปวง เฮ็ดก็ได้ศีลก็ได้ปลาก็ได้ ป้าที่เธอปลาพี่น้อง ปลาแท้ เฮ็ดก็เฮ็ดแท้ เขียด
ปลากดได้น่ะ เจ้าก็เอามาแต่ใส่หมกบัวเนาะ
ตึงตึงตึง โอ้ยสมปลา
เจ้าเชื่อถือว่าสมปลา
บ่ อาหารหลายเด้พี่น้องเอ้ย
งานไหน
หมักนัด ยานัดหมาก อีหยังเหรอสับปะรด สับปะรด ไว้พี่น้องเอ้ยค่ะ หลายอาหารแหละ
ได้อาหารแล้ว
เบิร์ดตั้ง140,000ผัวของเจ้าค่ะ
ก็กินน้ำกันแล้วเมื่อก็หลายคน เว้นผู้หนึ่งผู้เดียวดอก
กระเจ้าหาแล้วสามคนหาน
สามคนนี่บ่
อืม
กับบ่สามดอกท่านผู้ชม เจ้าหน้ามากินน้ำคือกัน
โอเคพี่น้องมาเดินตลาด
เอ้ย
คอยไล่หมักบัว ไล่หมักบัวหาพัน10,000ติ
10,000กัน
ไล่หมักบัว
นี่เจ้าปิ้นหน้าไปทางนั้นเออ
ไล่หมักบัว5,000พี่น้องเออ10แล้วก็สิได้กลับไปเลยแหละอู้ ซื้ออาหารตาโอรีกระปู
เบิ่งสิไล่เบิ่ง อันนี้40 อันนี้100,000เป็น140,000บวกอันนี้3,000เนาะ
อันนี้10,000เนาะบัว
4 4 3 53ท่านผู้ชมกินอาหารแซ่บแล้วเนี่ย
เมื่อเท่าไหร่
ขอบคุณ FC เด้อที่ติดตาม จังใดก็ไว้ให้ โจเนาะ
เออ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็น่าสิจบส่ำนี้แล้วเนาะ
มาเดินตลาดเอ้ย
ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามคือเก่าท่านผู้ชมสบายดีสบายดีติ
สวัสดีพี่น้อง